น่าจะเป็นประเด็นที่น่าปวดหัวกันไม่น้อยครับ ผมว่าใครต่อใครที่ติดตามข่าวทาง Netflix เนี่ยก็ได้ยินประเด็นนี้ครับที่ ประมาณว่าทาง Netflix นี่ได้ลด เพราะว่าลดงบประมาณในการทำอนิเมะดิ เออ ผมก็ว่าอย่างนี้ดีกว่า พูดง่ายๆหน่อยคือเหมือนเป็นประมาณว่าลดค่าใช้จ่ายในการสร้างอนิเมะเนี่ย ที่เราได้ยินข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยจะ ไล่ผู้บริหารระดับสูงออกเข้าไปอีกนะครับ ก็มานั่งดูมานั่งอ่านแบบโอ้เราก็คิดในใจเหมือนกันตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาหรือช่วงแบบ หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ให้เราก็รู้สึกว่าทำไมอนิเมะแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องของทาง Netflix เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาใหม่ๆเลยว่าเราก็คิดในใจนะว่า แต่ละซีซั่นเนี่ยที่เราเห็นนะที่เราดู การ์ตงการ์ตูนในพวกอนิเมะต่างๆครับเราก็จะเห็นแบบว่าทางสตรีมมิ่งเจ้าอื่นเนี่ยก็คือจะได้ไปเกือบหมดเลยแต่พอมาทำไมเป็นแบบ ทาง Netflix เนี่ยก็ไม่ค่อยมี ทำการซื้อการ์ตูนใหม่ๆเลยนะครับเฉพาะอนิเมะเนี่ยก็เอาง่ายๆเลยดีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ที่ซื้อแบบ มีการ์ตูนใหม่ๆเนี่ยผมน่าจะเป็นไฮไลท์เลยครับก็น่าจะเป็นแบบผู้กล้าโล่ผงาดนะ ผู้กล้าโล่ผงาดนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น Spy X Family หรือเปล่า ไอ้เรื่องนี้ผมว่ามันเป็นไฮไลท์เลยทีเดียวนะครับที่ เขาเรียกว่าไงผมว่ามันเป็นอนิเมะที่ใครต่อใครหลายคนที่ก็ต้องแบบรอรอดูนะ แต่ผมยังคิดในใจว่าเฮ้ยมันน้อยไปหรือเปล่าแต่ทำไมไปดูบางค่ายเนี่ย เนี่ย Spy X Family นะครับ
こちらがファミリータイプのお部屋になります。
ผมว่าน่าจะเป็นการ์ตูนการ์ตูนไฮไลท์เลยนะ
家具付き、冷暖房完備、それと、
สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย
あの、お客様。
แต่พอเรามาคิดดูเหมือนกันนะว่าเฮ้ยทำไมสตรีมเจ้าอื่นนี่คือเขาได้ไปเยอะมากๆผมก็ ก็มานั่งงงว่าเออถ้าสมมติว่าถ้าได้สมมติแอนิเมชันได้เรื่องอื่นขึ้นมามากกว่านี้เนี่ย ผมว่ามันจะดีไม่น้อยนะ อย่างเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้านี่ก็จะได้แค่ซีซั่นเดียวนะครับแต่ว่าจะเป็นทางสตรีมมิ่งเจ้าอื่นเนี่ยก็จะได้ซีซั่นสองไป เราก็คิดในใจว่าเออมันบางทีมันก็น้อยไปนิดนึงแต่ก็ยังดีหน่อยครับที่อย่างบางเรื่องอย่าง ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยก็ได้ซีซั่นสองมาที่ผ่านมานะครับคือก็ต้องยอมรับเลยนะว่าทาง Netflix เนี่ยก็ยังได้ แอนิเมชันหลักๆอ่ะได้หลายเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอเรามาดูแบบมาดูภาพรวมเนี่ยเออมันก็จริงนะอย่างผมพิมพ์คำว่าอนิเมะเนี่ย บางทีอนิเมะการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะหรือว่ามันมันโชว์ เอ ไอ น้อยวะ การ์ตูนใหม่ๆนี่คือถือว่าน้อยมากๆครับแต่ว่าการ์ตูนเก่าๆช่วงปี หลังจากปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันก็พอมีบ้างครับอันนี้ก็จะเป็นของ จิบลี่นะครับ แต่ว่าพอมาดูบางเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่ๆอย่างเรื่องซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ถือว่าน้อยนะในในมุมมองผมเนี่ยถ้าเทียบกับเจ้าอื่นๆเนี่ย กลายเป็นว่าไปเหมือนเราจะบอกยังไงดีอ่ะ เหมือนประมาณว่าเหมือนเราดู Netflix เนี่ยตอนนี้มันมีแต่หนังซีรีส์เกาหลีอ่ะ ที่จะเรียกว่า K-Flix ยังได้นะ ไม่ใช่ Netflix แล้วอ่ะ มีแต่ซีรีส์เกาหลีอ่ะเป็นหลักเลยนะ คืออย่างบางคนอ่ะ อย่าง อย่างส่วนตัวผมผมไม่ดูไง อย่างตัวส่วนตัวผมไม่ดูอย่างเงี้ย แต่ว่าโอ้โห มาดู Netflix นี่ผมคิดในใจที่ซื้อสตรีมมิ่งถูกค่ายหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีหนังใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือเปล่า แล้วคือมัน มัน มันพูดยากนะ บางทีเราจะดูการ์ตูนแต่ละเรื่องหรือจะดูหนังแต่ละเรื่องเนี่ย ไปเจอแบบอะไรที่แบบเราไม่ค่อยแบบ mass เท่าไหร่อย่างเงี้ย ก็ต้องมารอดูต่อไปในอนาคตนะครับ เนี่ยอย่างพวกนี้ผมไม่ดูเลยนะ เออ ก็ต้องมารอดูต่อไปดีกว่า อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงแอนิเมชันต่อ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ว้าวพอสมควรนะ ที่อย่างน้อยเนี่ยทาง Netflix เนี่ยก็ยังได้ซื้อการ์ตูนเรื่องไดตะลุยแดนเวทมนต์นะครับ หรือการผจญภัยของไดเนี่ย แต่ว่าจะมีทางสตรีมมิ่งอีกเจ้าหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ aisplay เนี่ยเขาจะฉายแบบ real time มากๆนะ สัปดาห์ต่อสัปดาห์ ตอนนี้เหมือนจะไปแบบประมาณ เจ็ดสิบ กว่าแล้วแหละ อันนี้จะเป็นของ aisplay นะครับ aisplay ก็คือไดตะลุยแดนเวทมนต์เนี่ย อันนี้จะเป็นแบบมาสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ต่อสัปดาห์ ก็ ก็ถือว่ายังดีนะ ผมก็ดู ผมว่าง่ายๆผมดูเกือบ สองสาม ค่ายได้มั้งทางสตรีมมิ่งเนี่ย อันนี้ก็ไปตอนที่ เจ็ดสิบ ได้แล้ว แต่ทาง Netflix เนี่ย อันนี้ เจ็ดสิบห้า แล้วนะครับ ที่ในที่ที่ผมทำคลิปนี้ เจ็ดสิบห้า แล้ว แต่ทางในทาง Netflix เนี่ย จะทำถึงแค่ตอน เดี๋ยว ทาง Netflix เนี่ยจะทำถึงแค่ตอน ห้าสิบ ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ก็คงจะทยอยทยอยออกมาด้วย ก็เหมือนที่เราได้ข่าวมาอย่าง Shaman King นะครับ Shaman King ที่ตอนนี้มันจบไปแล้วใช่ไหม Shaman King มันเป็น original ของทาง Netflix ด้วยเหมือนประมาณว่าเป็นให้ทุนสร้างนะครับ ถ้ามีโลโก้อย่างนี้เมื่อไหร่ก็ถือว่าเนี่ยถ้าเราเห็นโลโก้ตัว N เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเหมือนเป็นทาง Netflix เนี่ยให้ทุนนะครับ ก็อย่างอย่าง Eden Zero อย่างเงี้ย พ่อบ้านสุดเก๋าอย่างเงี้ย โจโจ้ภาคห้านะครับ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าให้ทุนสร้าง อย่าง Shaman King เนี่ยก็รอนะครับ รอจนกว่าจะจบเนี่ย ผมก็ดูจนถึงตอนล่าสุดแล้วนะ อันนี้เราเข้าดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางเหมือนทางสตรีมมิ่งอันนี้เหมือนเขาจะบล็อกบล็อกไว้นะ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถแคปภาพได้ ถ้าแคปนี่ก็จะเป็นสีดำเนี่ย เหมือนตอนนี้ไปตอน สามสิบ กว่าได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เมาส์มีปัญหาจริง <laughs> ไป สามสิบ กว่านะครับ ยังไม่จบนะครับ ก็รอดูทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะที่แบบว่าเอออย่างน้อยก็ยังมีไออนิเมะเรื่องไดตะลุยแดนเวทมนต์เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมแบบ เออเราคาดหวังเลยนะว่าเรื่องนี้เนี่ย จะได้ดูในทาง Netflix หรือเปล่า เออสุดท้ายก็ ก็ซื้อมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน ก็ต้องมารอดูต่อไปแหละ คือตอนนี้คือก็ทยอยทยอยออกมานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ ห้าสิบ ทาง aisplay เนี่ย ที่แบบว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ฉายในบ้านเราเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ไปตอน เจ็ดสิบ กว่า เจ็ดสิบห้า แล้ว ก็ต้องมารอดูต่อไป นี่ก็ยังดีเหมือนกันนะครับ ที่ทางได้แอนิเมชันอย่างเรื่อง Bubble ที่ผมโพสต์ในชุมชนก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าเป็นอนิเมะที่ผมผมบอกตามตรงว่าแบบ เป็นอนิเมะที่ดีมากๆอ่ะเรื่อง Bubble อ่ะเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ติด Netflix เนี่ยผมแนะนำเรื่องนี้เลยนะ ดีมากๆจริงครับ ภาพสวยด้วยก็คือได้ทีม ทีมผู้สร้างจากอ่า Attack on Titan นะครับ เรื่องคิวบงคิวมัน คือมันเป็นกีฬาปากัวไง ปากัวคือมันคล้ายๆแบบ Free Runner อะแบบว่า ต้องวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางแล้วแบบใช้ลีลาท่าทาง ผมว่ามันดูแล้วมันมันพลิ้วนะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่ากีฬาปากัวเป็นไงก็ลอง พิมพ์ใน YouTube ดูก็ได้ครับ จะได้เห็นว่ากีฬานี้มันเป็นที่แบบว่า ผมว่าผมดูเพลินอ่ะ ยิ่งแบบเป็นบางคนที่แบบว่าเก่งๆหน่อยแบบ วิ่งไปในที่สูงๆด้วยลีลาท่าทางเท่ๆอ่ะสนุกมากครับ เรื่องนี้เพลินและที่สำคัญคือ ภาพโคตรสวยเลย นางเอกอะสวยภาพสวยมากๆครับ ยิ่งเป็นภาพแบบ close up แบบอะไรอย่างเงี้ย เออแบบโอ้โหแบบเรื่องนี้ผมยอมรับผมประทับใจนะ แต่ในเรื่องผมไม่ขอพูดแล้วกันก็แนะนำให้ไปดูเองดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครที่ดูทาง Netflix เนี่ย ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูเรื่องนี้นะครับ ที่ยังลังเลอยู่ก็แนะนำเลยนะ ที่สำคัญนั้นได้ คนออกแบบ character design อย่างอาจารย์โอบาตะนะครับ ที่วาด Death Note กับ บาคูแมนด้วยนะครับ หรือไม่ก็ถ้านึกไม่ออกเลยนะ ก็ถือว่าให้นึกถึงคน วาดภาพการ์ตูนเรื่องฮิคารุเซียนโกนะครับ ก็ character design ก็ถือว่าแบบโอ้โห แค่ดูก็คุ้มแล้วอะ ถือว่าคุ้มมากๆครับเรื่องนี้และภาพสวยงามจริงๆ ผมดูผมดูเพลินเลยนะหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ย ดูเพลินมากๆ เออลืมบอกไปแถมยังมีประเด็นเรื่องนี้นะครับ ที่แบบประมาณว่า ไอ ดี นึงเนี่ย ไม่สามารถแชร์สี่บ้านได้แล้วเนี่ย ผมว่าไอ้ตรงนี้มันน่าห่วงมากๆเลยนะ ที่แบบว่า หลังจากที่มันมีข่าวก่อนหน้านี้ไปนะครับ ที่ประมาณว่า สมาชิกเนี่ยได้ทำการยกเลิก โอ้โห และทำให้ทาง Netflix นี่สูญเสียเงินหลายล้านดอลลาร์เข้าไปเลยนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเออมันก็น่าคิดนะว่าทำไมอยู่ๆคนเราถึงได้ ทำการยกเลิก Netflix นะครับในการเป็นสมาชิกเนี่ยอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่และยิ่งมีประเด็นที่แบบว่า ไอ ดี นึงเนี่ยที่สามารถดูได้สี่คนใช่ไหมครับสี่คนสี่บ้านหรือประมาณว่าเราซื้อ ไอ ดี เดียวเนี่ยสี่ร้อยกว่าบาทถ้าเป็นในบ้านเรานะ สี่ร้อยยี่สิบบาทเนี่ยก็คือเราก็จะประมาณว่าแชร์ เพื่อนที่เราก็รู้จักงี้ดีกว่าเออแชร์ว่าเฮ้ย เอาไปคนละหนึ่ง ไอ ดี นะ แต่ว่าอย่าไปให้คนอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันมันเป็นเรื่องที่แบบใครจะไป ผมก็คิดในใจใครบ้านคนเดียว สี่ร้อย บาทเนี่ย มันมันเป็นอะไรที่แบบถือว่ามันสิ้นเปลืองนะ และยิ่งมามีประเด็นที่แบบว่า เฮ้ย ไม่สามารถดูได้นะครับในการแชร์ ไอ ดี เนี่ย ไม่สามารถดูกันได้เนี่ย ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าห่วงมากนะ ถ้าเกิดว่า เพราะว่าเรื่องประเด็นนี้เนี่ย เขาได้ลองใช้กับบางประเทศแล้วนะครับ ที่ประมาณว่า หนึ่ง ไอ ดี เนี่ย ไม่สามารถแชร์กันได้ แล้วผมยังคิดในใจถ้าเกิดว่าถ้าเป็นถึงคิวในบ้านเราเมื่อไหร่เนี่ย ที่แบบว่า หนึ่ง ไอ ดี ไม่สามารถแชร์กับเพื่อนๆได้เนี่ย ผมว่าไม่ต้องคิดเลยนะครับว่าคนจะทำการยกเลิกการเป็นสมาชิกของ Netflix มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ผมไม่ต้องเดานะ อย่างผมก็ยังคิดอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่ามีการยกเลิกในส่วนนี้ครับ ที่เรียกว่า หนึ่ง ไอ ดี แชร์กันได้เนี่ย ถ้ามีการยกเลิกเมื่อไหร่ผมว่าคงมีการกระทบเอาพอสมควรเลยนะ เพราะเราอย่าลืมนะครับว่า ตอนนี้ตัวเลือกมันมีเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับในการดูสตรีมมิ่งในการเป็นสมาชิกของสตรีมมิ่งเจ้าอื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีการบีบบังคับสำหรับผู้บริโภคมากเกินไปผมว่าไอ้ตรงนี้มันก็มันก็คงจะทำการให้ผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยต้องทำการตัวเลือกที่เหมาะสมกับเราได้มากกว่านะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปดีกว่าว่าจะเป็นยังไงหลังจากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าที่ว่ายกเลิกการแชร์ ไอ ดี เข้าไปเนี่ย ผมว่าตรงนี้เนี่ยผมว่ามันคงจะบันเทิงน่าดูเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะขอพูดระบายหน่อยๆกันว่าเออเรารู้สึกว่าเหมือนทาง Netflix เนี่ยแอนิเมชันมันจะน้อยไปหรือเปล่านะสำหรับซีซั่นนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับก็ถือว่ามันยังดีหน่อยแหละที่อย่างน้อยซีซั่นของเดือนเมษายนเนี่ยได้ Spy X Family แล้วก็ได้การ์ตูนเรื่องผู้กล้าโล่ผงาดซีซั่นสองเนี่ยแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าได้การ์ตูนแอนิเมชันญี่ปุ่นเรื่องอื่นๆขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่านี้นะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของทาง Netflix ครับก็ตั้งแต่ได้ข่าวมาว่าลดงบประมาณของในการสร้างอนิเมะนี่ก็ถือว่ามันก็ใจแป้วเหมือนกันนะสำหรับคนที่ชื่นชอบดูอนิเมะเพราะว่าอย่างปีก่อนๆนี่แอนิเมชันของทาง Netflix เนี่ยถือว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับที่เป็น Original Content อย่างพวกบากงบากีอะไรพวกนี้เราจะเห็นเลยครับว่าที่เราจะเห็นแบบก่อนเข้าการ์ตูนเนี่ยมันจะมีเขียนคำว่า Netflix Original Content อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอนิเมะที่ทาง Netflix เป็นคนสร้างแต่พอว่าแต่พอมาช่วงหลังๆนี่ไอเราก็ว่าทำไมอนิเมะใหม่ๆมันไม่ค่อยออกว่าอ๋อมาเจอข่าวนี้ก็เราก็พอเข้าใจแล้วครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปแหละว่าหลังจากนี้จะมีแอนิเมชันซีซั่นใหม่ๆที่มันโดนๆใจมากกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับส่วนตัวคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนใครที่เข้ามาใหม่ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างกันด้วยครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง GOTUCK Story กันด้วยส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนเนี่ยรอติดตามกันได้เลยส่วนตัวคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ